1.3 ความคิดเห็นผิดเป็นชอบคิดเห็นนอกทางไม่รู้จักบาปบุญคิดลบหลู่บุญคุณของผู้มีพระคุณคิดหาความสนุกในทางไม่ชอบไม่ควรอันนี้คือความคิดชั่วต่ำ EP นี้นะครับก็จะต่อจากเรื่องของ การดูคนพาลเนาะลักษณะของคนพาลนะ5ลักษณะตามแบบของอกิติดาบสท่านนะครับต่อไปก็จะเป็นลักษณะของคนพาลตามพระพุทธพจน์แล้วนะครับบาลีก่อนนะบาลีบอกว่าตีนีมานิภิกขเวนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายประมาณนี้เนาะตีนีมานิภิกขเวภาลัสสะภาละลักขณานิ ภาละนิมิตานิภาลาปทานานิ กตมานิตีนิ อิทะภิกขเวภาโล ทุจจินติตะจินตีจะโหติ ทุพภาสิตะภาสีจะทุก กะ ตะ กัมมการีจาติโอ้โหอ่านยากชีพเป่งเลยนะครับนะหลายเทคหลายคัดมากนะตรงไอ้ทุจจินจติอะไรเนี่ยนะก็ต้องอ่านเพื่อให้ครบถ้วนกระบวนความนะครับคือได้ยินเสียงอาจจะได้ยินเสียงอะไรแทรกๆนิดนึงคือตรงนี้เป็นสะพานไม้ไผ่นะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูแลดๆเลยนะเป็นสะพานไม้ไผ่แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ต้องขับข้ามมันก็ดังแคบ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 นะ น่ารักนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ นี่คือพระบาลีจากพระไตรปิฎก นะภาละบัณฑิตสูตรในอุปริปันนาสกะนะมีใจความว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ลักษณะอันเป็นเครื่องสังเกตคนพาลมีสองอย่างคือทุจจินติตะจินตีมีความคิดชั่วต่ำทุพภาสิตะภาสีพูดจาชั่วต่ำ อ๋อสังเกต3อย่างนะครับไม่ใช่2อย่างนะและ3นะครับทุกกะตะกรรมการีชอบทำชั่วต่ำโอ้โห ชั่วต่ำชั่วต่ำนะคิดพูดทำชั่วต่ำนะสรุปแล้วจุดสังเกตคนพาลตามพระพุทธพจน์นี้มี3จุดคือความคิดคำพูดและการกระทำหรือถ้าจะชี้เข้ามาที่ตัวคนก็ได้แก่กายวาจาใจ เพียงแต่ในพระบาลีท่านเรียงใจไว้ต้น แล้วจึงเรียงวาจาและกายไปตามลำดับ ปัญหามีอยู่ว่าความคิดคำพูดและการกระทำที่เรียกว่าชั่วต่ำนั้นคืออย่างไร พระอรรถกถาจารย์นะครับก็คือพระอาจารย์ผู้อธิบายพระพุทธพจน์นะไม่ใช่พระพุทธเจ้าเองนะครับเป็นพระอาจารย์ที่ก็เป็นผู้รู้นะเป็นปฏิสัมภิทายานนะเป็น ระดับ พระอรหันต์นั่นแหละนะครับในสมัยต่อๆมาเนาะได้อธิบายไว้นะได้ขยายความไว้ชัดเจนแล้วว่าได้แก่อกุศลกรรมบท10หรือทุจริต10นะคืออกุศลกรรมบท10เรียกว่าทุจริต10ก็ได้เพราะเป็นอันเดียวกันนะมันจะมีกุศลกรรมบท10กับอกุศลกรรมบท10นะครับก็คือการทำอะไรแล้วเป็นกุศลนะ10อย่างแล้วก็คู่ตรงข้ามกับมันก็คือทำอะไรแล้วไม่เป็นกุศลอีก10อย่างนะครับ ความคิดชั่วต่ำได้แก่มโนทุจริตคำพูดชั่วต่ำได้แก่วจีทุจริตการกระทำชั่วต่ำได้แก่กายทุจริตนะครับ ในที่นี้ข้าพเจ้าไม่ขอขยายความต่อไปอีกว่าทุจริตทั้ง3ประเภทนั้นได้แก่อะไรบ้างคือไม่ถือว่าอธิบายทุจริต10เพราะได้อธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วในพุทธศาสตร์ฉบับฉลอง25ศตวรรษนะครับก็คืออีกเล่มหนึ่งของท่านเนาะซึ่งหวังว่าท่านผู้อ่านส่วนมากคงจะเคยอ่านแล้วไม่เคยครับหรือมีหนังสือนั้นไว้แล้วไม่มีครับ ในที่นี้จึงขอเพียงยกตัวอย่างความคิดคำพูดและการกระทำที่ทางศาสนาถือว่าชั่วต่ำตามนัยยะแห่งทุจริต10นั้นเท่านั้น 1. ความคิดชั่วต่ำความคิดชั่วต่ำมี3ประเภทนะแต่ละประเภทมีลักษณะความคิดต่างๆดังตัวอย่างต่อไปนี้ เขาเขียนกอไก่นะคือสมัยนี้คงไม่มียกตัวอย่างกอไก่แล้วแหละ เนาะคือมันมี1ข้างบนไงแล้วก็เลยต้องมีกอไก่เป็นหัวข้อย่อยนะ1ความคิดชั่วต่ำความคิดชั่วต่ำยังไงบ้างนะ 1.1 นึกออกป่ะ 1.1 ความคิดละโมบคิดโลภทรัพย์ของท่านผู้อื่นคิดแสวงผลประโยชน์ในทางผิดคิดเห็นแก่ตัวเอาเปรียบผู้อื่นนะ 1.2 ความคิดพยาบาท ไก่มาทักอะไรกูเนี่ย คิดจองล้างจองผลาญคนอื่นคิดผูกใจเจ็บจะแก้แค้นคนอื่นคิดจองเวรล้างผลาญคนอื่น 1.3 ความคิดเห็นผิดเป็นชอบคิดเห็นนอกทางไม่รู้จักบาปบุญคิดลบหลู่บุญคุณของผู้มีพระคุณคิดหาความสนุกในทางไม่ชอบไม่ควรอันนี้คือความคิดชั่วต่ำ 2. คำพูดชั่วต่ำคำพูดชั่วต่ำมี4ประเภทแต่ละประเภทมีลักษณะต่างๆดังตัวอย่างต่อไปนี้ จะกินกาแฟหรือไงเนี่ยฮะ คำพูดเท็จ 2.1 นะครับคำพูดเท็จโกหกพกลมปั้นน้ำเป็นตัวพูดจาหล่อแหละพูดจาหล่อแหละก็คือพูดจาแบบไม่มีหลักมีการนะ 2.2 คำพูดหยาบด่าประชดกระทบกระแทกแดกดันคำพูดลามกผิดวิสัยสุภาพชน นะ3นะครับ 2.3 คำพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกันสอพลอใส่ร้ายคนอื่นทำลายสามัคคี 2.4 คำพูดเพ้อเจ้อพูดพล่อยๆโปรยประโยชน์พูดพล่ามไร้สาระพูดไม่ระมัดระวังปากทำให้คนอื่นเสีย นะ ข้อ3ครับการกระทำชั่วต่ำการกระทำชั่วต่ำมี3ประเภทแต่ละประเภทมีลักษณะต่างๆดังนี้ 3.1 การผลาญชีวิตร่างกายฆ่าฟันผู้อื่นให้ล้มตายทำทรมานทรกรรมให้เขาลำบากเกะกะอาละวาดชกต่อยขู่เข็น 3.2 การผลาญทรัพย์สินลักปล้นฉ้อโกงค้าของเถื่อนปลอมแปลงสินค้าหลอกลวงตู่ตระบัดนะตระบัดก็คือตระบัดสัตว์เงี้ยนะ 3.3 การละเมิดทางกาม กระทำฉุดคร่าอนาจารมักมากเหลวไหลในเรื่องกามารมณ์ลุอำนาจแก่ความใคร่เหยียบย่ำประเพณีโอ้โห คำว่ารู้อำนาจแก่ความใคร่เหยียบย่ำประเพณีก็คือฉีกทุกกฎเพื่อให้ได้มีเมียประมาณนี้ นะครับตัวอย่างเหล่านี้ขอเสนอเป็นเพียงข้อสังเกตเท่านั้น บางอย่างไม่ถึงกับเป็นการทุจริตอย่างจริงจังแต่เป็นพฤติการของคนพาลทั่วไปซึ่งอนุโลมเป็นข้อสังเกตเพื่อสันนิษฐานลงไปว่าผู้นั้นเป็นพาลหรือไม่เท่านั้นเองก็สรุปง่ายๆนะ EP นี้ค่อนข้างที่จะเป็นวิชาการนิดนึงจะไม่มีเรื่องที่ว้าวเท่าไหร่นักนะครับก็คือเป็นเรื่องกายกรรม3วจีกรรม4แล้วก็มโนกรรม3นั่นเองนะครับถ้าเกิดใครเคยศึกษามาก่อนหน้านี้นะครับก็คือ สิ่งที่มันทำให้ถูกทางกายวาจาใจ10อย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็เป็นข้อสรุปเนาะบทต่อไปเนี่ยหัวข้อน่าสนใจมากคือเรื่องใกล้พาลนะเขาจะบอกว่าไอ้พาลเนี่ยเป็นอย่างนี้แล้วถือว่าที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือพาลเป็นอย่างเงี้ยแล้วยังไงที่จะทำให้เราเนี่ย มี ปฏิสัมพันธ์กับคนพาลแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นไปต่างๆฉิบหายไปต่างๆนะครับเริ่มต้นที่การใกล้พาลก่อนเลยเนาะเดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้หวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ